บางปรงธรรมโชติการามวันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เป็นงานทำบุญสังฆทานอดีตเจ้าวาดและก็ผู้มีคุณต่อวัดบางปรงธรรมโชติการาม
ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมปริยัติมุนี
ครับ ช่วงนี้
เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าวาดวัดปิตุลาธิราชรังสฤษดิ์ประธานสงฆ์ในพิธี
ครับ
ในวันนี้ ทาง ท่านพระครูโชติพัฒนากร รองเจ้าคณะอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเจ้าวาดวัดบางปงธรรมโชติการามพร้อมด้วยทายกทายิกา ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย ให้กับหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดทุกรูป และบรรพบุรุษที่มีอุปการะคุณกับวัดบางปง มาเป็นเวลาหลายสิบปี และในวันนี้ จึงได้บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายให้กับหลวงพ่ออดีตเจ้าวาด
เจ้าวาดวัดโสธรครับ
ตั้งแต่วัดบางปงธรรมโชติการามนี้ได้สร้างขึ้นมา
มาถึงแล้วครับ
โดยคุณโยมปราโมทชูทัพทิพย์ได้อธิบาย ให้กับญาติโยมท่านสาธุชนได้ทราบ ว่าวัดบางปงแห่งนี้เป็นวัดที่สำคัญ แล้วก็เป็นวันเป็นวัดที่
รูปเหมือนหลวงพ่อครับ
คหบดีผู้มีทรัพย์ได้สร้างวัดนี้ขึ้น เพราะฉะนั้นหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดทุกรูปล้วนแต่มี ความสำคัญ ทำให้วัดบางปงนั้นมาถึงทุกวันนี้ได้ก็หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดทุกรูป โดยอดีตนั้นมีหลวงพ่อมี แล้วก็หลวงพ่ออยู่ หลวงพ่ออยู่นี่ก็ เป็นเจ้าวาดตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จนถึงพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาหลวงพ่อเล็กพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดถึงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จากนั้น มีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวินัยสารเวที ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดถึงพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จากนั้นมีหลวงพ่อพระครูจันทินิพาภรณ์ ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจนถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็ หลังจากนั้นท่านพระครูโชติพัฒนากรก็ได้รับดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดตั้งแต่พศสองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้าเป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน เรียกว่า เกือบยี่สิบปี ในการดำรงตำแหน่งเจ้าวาดของท่านพระครูโชติพัฒนากรก็ได้ สนองงานคณะสงฆ์โดยเฉพาะเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองแปดริ้ว คำว่าแปดริ้วนี่ถือว่ามีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระพรหมคุณาภรณ์หรือว่าหลวงปู่จี